ขอเสียงให้ซิซี่หน่อยครับผม
ต้องยิ้มประมาณไหนไม่กว้างไปใช่เปล่าหรือต้องทำหน้าเหงาให้เขาเอาใจใส่
เมื่อตะกี้น่ารักแต่อีกตอนก็น่าอยากเธอดูสับสนเมื่อตะกี้เข้าใจแต่ตอนนี้ไม่เข้ากลายเป็นคนละคน
เอ๊ะหรือต้องแกล้งงอนถ้าเขาไม่งอล่ะหรือเขาไม่สามมาเนี่ยเธอสะพานอยู่
ยิ่งจะยิ่งไม่เจ้าชู้ยิ่งคิดยิ่งไม่รู้เธอดูอยากไป ยิ่งจะลองใกล้ชิดยิ่งไปสนก็ยิ่งคิดถึงเธอทำไม
อยากให้เธอได้ลองไม่ลองเข้ามาเข้าใจ
อยากเข้าไปข้างในข้างในใจเธอเสียที
ยิ่งห้ามใจเท่าไรเท่าไรยิ่งใจมันที
ใจทั้งใจที่มีแค่มีแค่เธอเท่านั้น
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนน
อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ Yes I do
รักที่ยังต้องฝืนเหมือนมีเธอเป็นครู
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่ก็ yes I'm fine
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ Yes I do รักที่ยังต้องฝืนเหมือนมีเธอเป็นครูผ่านไม่ผ่านไม่รู้แค่มีเธออยู่ก็ Yes I'm fine
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มากนะครับผม Hope you guys enjoy today ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆที่เอ็นดูผม
อ้าว谢谢你
ครับ
감사합니다
เป็นไงครับทุกคนครบรอบ
ห้าปะ
6 เดือน
หกโอเค
อุ้ยยัง baby อยู่เลยนะเนี่ย6 เดือน
ขอบคุณครับพี่
ก็ ผมไม่มีมุก ไม่มี
ส่งให้ผิดคนปะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงครบรอบ6 เดือนที่เราได้feat กับซิซี่ไง ถ้าใครได้ดูพวกเราตอนพฤษภาใช่ไหม พฤษภานะครับเรามี
April
April เมษายน
เมษา
ไม่ใช่
ฮัลโหลหนุ่มๆสาวๆ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเอาเป็นว่าอยู่กับพี่สไปนะตรงนี้ ขึ้นมาที่จะมาร่วม benefit กันแต่ก่อนอื่น เอาเป็นว่าหนุ่มๆซับหน้าซับตากันสักเล็กน้อย เพราะว่าออกมาพี่จะขออนุญาตให้ทั้งหมดเนี่ยหล่อๆกันนะจ๊ะอ่ะซับหน้าซับตาด้านข้างก่อนครับเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ LYKN ค่ะ ดังกว่านี้ดังกว่านี้ สาวๆเชิญตรงกลางเชิญตรงกลางตายแล้ว